สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวนี้อะไรๆก็ไร้สายใช่ไหมครับ โทรศัพท์เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีสายแล้ว หูฟังก็ใช้บลูทูธ แล้วแบบนี้สายLANยังจำเป็นอยู่ไหม หลายคนอาจมองว่ามันเชย ใช้แต่ในออฟฟิศหรือยุคก่อนๆ แต่จริงๆ แล้วสายLANยังมีข้อดีหลายอย่างที่ Wi-Fi ให้ไม่ได้เลยครับ ข้อแรก ความเร็วและความเสถียร ถ้าคุณอยู่บ้านที่เป็นตึกแถว หรือมีหลายชั้น ใช้ Wi-Fi สัญญาณทะลุกำแพงลำบาก แต่ถ้าลากสายLANไปจุดที่ต้องการ แล้วต่อ Access Point หรือ Mesh Wi-Fi เพิ่ม สัญญาณจะนิ่ง และแรงแบบเต็ม speed เลย ข้อ 2 ความปลอดภัย หลายบริษัทไม่อนุญาตให้ต่อ Wi-Fi เลยนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าสายLANจะถูกดักข้อมูลได้ยากกว่า Wi-Fi มากเลย เหมาะกับการทำงานที่ต้องการความปลอดภัยสูง และในหลาย ๆ บริษัท Wi-Fi ของบริษัทนั้นจะเป็นแบบ Hidden Wi-Fi ข้อ 3 อยู่ในพื้นที่แออัดก็ไม่หวั่น บ้านหรือคอนโดที่ Wi-Fi เยอะ ๆ สัญญาณมักจะชนกัน ต่อให้เราปรับ channel ยังไงก็ยังชนอยู่ดี ทำให้เน็ตหลุดบ่อย และใช้ได้ไม่เต็ม speed แต่ถ้าใช้สายLANคือจบเลยครับ ไม่ต้องแย่งคลื่นกับใครเลย ข้อ 4 สายเกมต้องมี ใครเล่นเกมออนไลน์แนว FPS หรือเกมที่ต้องการความเร็วในการตอบสนองจะรู้เลย ว่าสายLANลด ping ได้จริง เล่นลื่นไม่หลุดไม่ delay ข้อ 5 โหลดไฟล์ใหญ่ก็สบาย คนทำงานวิดีโออัปโหลด YouTube หรือ backup ข้อมูลขึ้นคลาวด์บ่อยๆ จะเห็นผลชัดเลยครับว่าสายLANเนี่ยเสถียรกว่าเยอะ ข้อสุดท้าย ประหยัดไม่ต้องซื้อเราเตอร์หรือ mesh เพิ่มหลายตัวครับ แค่มีสายLANดีๆเส้นเดียว ก็ลากเน็ตไปถึงที่ได้เลย สรุปเลยคือ ถึงยุคนี้จะเป็นยุคไร้สาย แต่สายLANก็ยังจำเป็นอยู่นะ โดยเฉพาะในสถานที่ต้องการความเร็ว ความเสถียรและความปลอดภัย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ